ไปทางด้านมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากนะครับก็มีการเตรียม นักเตะนะครับในชุดของบุคลากรนะครับเพราะว่าจะมีการแข่งขันฟุตบอลของบุคลากรนะครับเราไปดูการเปิดตัวนะครับของกลุ่มบุคลากรมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากกันครับ
สวัสดีครับทัชพลพลรัตน์ครับรองผู้อำนวยการสำนักกีฬาครับ นี่คือทีมมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยรามคำแหงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ ได้คัดสรรนะครับนักเตะนะครับ ที่อยู่แนวหน้าของมหาลัยนะครับมารวมกันนะครับรวมทีมกันนะครับเพื่อที่จะไปแข่งขันนะครับกีฬาเชื่อมสัมพันธ์กันนะครับระหว่างหน่วยงานนะครับหกสถาบันนะครับก็วันนี้นะครับเรามีความพร้อมเต็มที่ครับเตรียมทีมมาตลอดนะครับเรามีการแข่งขันนะครับส่งนักเตะนะครับลงแข่งขันแมตช์ต่างๆมาตลอดทั้งปีนะครับจะหยุดไปช่วงเดียวครับช่วงที่มีโควิดครับแต่หลังจากนั้นพวกเราก็กลับมารวมทีมกันตลอดนะครับโดยที่มีนะครับ พี่อนันตเดชนะครับได้ดูแลนะครับแล้วก็พี่สมัยก็ช่วยดูแลอีกหนึ่งคนนะครับช่วยดูแลทีมมาตลอดนะครับนะในการที่จะเตรียมความพร้อมนะครับการแข่งขันครั้งนี้ครับก็เหมือนเดิมครับเราหวังว่าเราจะเป็นแชมป์เหมือนกับปีที่แล้วครับนะครับแล้วก็ปีนี้เราก็นะครับคิดว่าก็คงจะเข้าชิงได้เหมือนเดิมครับผม
ครับผมว่าที่เรือตรีสมัยกองปัดหัวหน้าฝ่ายวิชาการและเสริมการกีฬาสำนักกีฬามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับในฐานะนักเตะฟุตบอลอาวุโสทีมนี้นะครับผมผมนะอาวุโสเพราะอายุจะหกสิบแล้วยังอยู่ในทีมอยู่แต่ส่วนมากก็ไม่ได้แข่งขันเท่าไหร่แต่ก็ศักยภาพพอสมควรว่าไปตัดสินให้น้องๆประจำนะครับ ที่ผ่านมานะครับทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีการออกกำลังกายตลอด ทุกเย็นๆในวันอังคารพฤหัส นะครับ
ครับสวัสดีครับผมอนันตเดชขวัญเมืองครับ ซึ่ง ดูแลทีมฟุตบอลบุคลากร มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ก็ ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่บุคลากรเราได้มาออกกำลังกายนะครับปีนี้ก็เช่นกันนะครับ ซึ่ง มีทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลอาวุโสหกมหาวิทยาลัยนะครับ จะทำการเปิดการแข่งขันวันที่แปดเมษายนนี้นะครับ ซึ่งทีมของเราก็ได้ซุ่มซ้อมนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นนะครับก็ซุ่มซ้อมมาคิดว่าตอนนี้เราพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งเราประกอบนักบอล ใหม่ๆอดีตทีมชาติก็มีนะครับ อดีต แต่เล่นลีกก็คนสองคนสองคนนะครับซึ่งคิดว่าปีนี้ความพร้อมเรามีโดยการนำของ นันทชิตนะครับกัปตันทีมยกมือหน่อยครับกัปตันทีมนะครับ นี่มุ่งมั่นนะครับมุ่งมั่นนะครับ เล่นในตำแหน่ง เซนเตอร์นะครับ ใจดีครับแต่หน้าตาก็อย่างว่าแล้วครับ <laughs> ครับอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณทรงวุฒิบัวเพชรนะครับซึ่งเคยเล่นลีกมานี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้บรรจุเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งซึ่งมีดีกรีทีมชาติ คุณศิโรจน์นะครับศิโรจน์แต่ว่าอันนี้ ฟุตซอลนะครับเขาก็มาปรับเทคนิคการเล่นฟุตซอล ให้มาใช้สนามใหญ่ก็เป็นผลผลผลดีต่อทีมนะครับเป็นประโยชน์ต่อทีม และท่านหนึ่งคือนนท์ขวัญเมืองนะครับ นี่ก็เคยเยาวชนทีมชาติเหมือนกันนะครับ นนท์ยกมือครับ นะครับ เอ่อ และขาดไม่ได้คือศูนย์หน้าเราร่างยักษ์นะครับจริงก็เป็นนักกายภาพบำบัด แต่เขาก็มาให้ไปเกี่ยว จากกายภาพบำบัดเนี่ยมาเล่นกีฬาได้ดีนะครับหลายๆท่านนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขออนุญาตแต่ทุกคน เป็นหนึ่งเดียวนะครับทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวเพื่อให้ทีมเรา ประสบผลสำเร็จนะครับ ยังขาดอีกท่านหนึ่งนักฟุตซอลทีมชาติเหมือนกันอุกิจแต่งตั้งกำลังเดินทางมานะครับเพิ่งเซ็น ที่ทำงานนะครับก็เป็นตัวหลักของทีมเหมือนกัน ทุกอย่างไม่ว่าคุณเป็นใครก็แล้วแต่ ทุกอย่างทุกคนต้องเป็นหนึ่งเดียวคือรามคำแหงคือทีมฟุตบอลบุคลากรรามคำแหงครับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสครั้งนี้จะเริ่มเปิดสนามวันที่แปดนะครับแปดเมษายนแล้วก็เวียนกันเป็นเจ้าภาพตลอดนะครับแล้วจะ ปิดสนามวันที่สิบสองมิถุนาซึ่งเราแข่งเป็นลีกนะครับพบกันหมดแล้วเอาที่หนึ่งที่สองมาชิงนะครับ ปีนี้ปิดสนามที่ ราชมงคลตะวันออกที่ชลบุรีครับปิดสนามวันที่สิบสองมิยอครับ ลูกบอลคุณเฮ้
งานฟุตบอลของกลุ่มบุคลากรนะครับก็จะเตะวันที่ แปด เมษายนนะครับที่สนามมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากนะครับดังนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็ไปติดตามชมกันได้นะครับย้ำนะครับวันที่ แปด นะครับโดยทางด้านสำนักงานกีฬามหาวิทยาลัยนะครับก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับวันนั้นก็มีท่านรองนะครับมาให้สัมภาษณ์และก็อดีตนักฟุตบอลไทยลีกนะครับอย่างเช่นทรงวุฒิบัวเพชรด้วยครับ
ขอเชิญชวนนะครับบุคลากรแล้วก็ ประชาชนนะครับที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับมาออกกำลังกายครับที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ทางคณะผู้บริหารนะครับได้จัดสรรงบประมาณให้กับเรานะครับเพื่อที่จะให้บุคลากรของเรานะครับได้มีสุขภาพแข็งแรงต่อสู้กับโรคโควิดนะครับนะแล้วก็ทางสำนักกีฬาของเราครับก็มีศูนย์นะฟิตเนสนะครับ มีศูนย์ในการที่จะผ่อนคลายด้วยการนวดนะครับสปานะครับนะให้บริการด้วยนะครับเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับได้มาใช้บริการของเรานะครับซึ่งราคาก็ไม่แพงนะครับนะเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้บริหารครับต้องการที่จะคืนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้กับทางสังคมแล้วก็ให้กับบุคลากรในมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับก็ตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมทีม ที เอ นะครับหรือ Amateur League ปีนี้นะครับก็น้องๆเนี่ยได้ซ้อมอยู่สักระยะแล้วนะครับแล้วก็รายการก็มีให้น้องๆแข่งอยู่ ตอนนี้เราก็ได้เตรียม เตรียมตัวแล้วก็เตรียมทีมอยู่สัก ค่อนข้างจะนานอยู่พอสมควรนะครับ
แล้วส่วนของนักกีฬาล่ะครับ
ส่วนของนักกีฬาก็ หลักๆก็จะเป็นชุดที่ได้แชมป์ดิวิชั่นสองของ บี พี แอล นี่แหละครับแล้วก็อาจจะมีตัวนอกมาเสริมด้วยนะครับบางตัวครับ
วันเวลาการซ้อม
ก็เราจะซ้อมทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์เราหยุดเราเราหยุดอยู่แล้วนะครับก็ให้น้องๆเนี่ยได้ปรับสภาพร่างกายอยู่นะครับ
ในในส่วนของคณะผู้บริหารเป็นไงบ้างในการชุดนี้
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่มหาลัยขอบคุณผู้ใหญ่ที่สนับสนุนน้องๆแล้วก็ทีมมหาลัยทุกชุดนะครับที่ที่ให้น้องได้มีโอกาสได้ได้เล่นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสรู้ว่าฟุตบอลอาชีพเป็นยังไงนะครับเพราะนั้นรายการแรกก็คือที่เป็นอาชีพก็คือ ที เอ ที่เราจะส่งนี่แหละครับ ครับ
สำหรับทรงวุฒิบัวเพชรนี่ก็ณขณะนี้นะครับเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับของทีมฟุตบอลในส่วนของมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากนะครับร่วมกันแข่งขันฟุตบอลระดับ ที เอ หรือว่าอเมเจอร์ลีกด้วยนะครับก็ติดตามกันนะครับ